ที่จะขาย แต่นิสัยของวันคือฉันจะคิดว่าถ้าฉันขายที่นี่แล้วฉันได้มากกว่า แล้วฉันจะมาเหนื่อยเก็บตากกว่าจะแห้งแล้วส่งไปขายที่เมืองไทยเพราะอะไร คือวันจะเป็นคนว่าเป็นวันเป็นคนที่มีเหตุผลเยอะมากนะคะ คนอื่นเขาอาจจะไม่คิดแบบนี้ แต่วันคิดแบบนี้ แล้ววันสบายใจที่จะส่งให้ชิมฟรีๆ คือวันไม่ขาย วันส่งให้ชิมฟรีๆ แล้ววันตากได้เท่าที่วันตาก คือปีเนี้ย วันส่งไปเกิน 40 คน มีพี่โทมัสขุนที่อิตาลีนะคะ พี่โทมัสเขาก็บอกว่าตากให้ชิมฟรีๆเลยบอกน้องวัน เพราะว่าพี่ไอ้ขุนเนี่ยแกเก็บเห็ดขายที่อิตาลีนะคะ วันก็เลยบอกว่าใช่ไอ้ขุน แล้วบางคนเขาก็มาถามมาทวงน้องด้วยว่าเมื่อไหร่จะถึงคิว เมื่อไหร่จะถึงคิวนะคะ ทีนี้คือเขาไม่เข้าใจนะคะว่าเราทำด้วยใจนะแต่เราไม่ได้เอาชีวิตมาให้ทุกคนนะ เราก็ต้องเก็บขายของเราด้วยอะไรแบบเนี้ย คือเราก็ ใช่ไหมน้องวันที่ซื้อเห็ดนะคะ คนนางรองใช่ไหมน้องวันที่ซื้อเห็ดนะคะ เขาไม่ได้ซื้อเห็ดนะคะ ที่พี่จะซื้อเห็ดใช่ไหมคะ ไม่ใช่คนนางรองนะคะ คนนางรองที่วันรู้จักก็คือช่องอีสานสวีเดน เราสองคนไม่ได้ขายนะคะ เราสองคนเก็บเห็ดตากให้ชิมฟรีค่ะ อีกช่องหนึ่งค่ะพี่สุ เขาขายนะคะ เดี๋ยวพี่สุ inbox มาหาวัน เดี๋ยววันบอกว่าช่องไหน วันไม่กล้าพูดถึงช่องคนอื่นในช่องตัวเองนะคะ แต่ว่าพี่ที่เขาขอซื้อเห็ดวันเขาบอกว่าเขาซื้อจากคนนั้นนะคะ เขาตากเห็ดขายนะคะ เขาส่งเห็ดจากเมืองนอกไปเมืองไทยเลย แต่วันไม่ได้ถามเรื่องราคามันเป็นการเสียมารยาทมากๆเลย แต่มันมีค่ะ คือคนที่เขาเก็บเห็ดเนี่ย แล้วเราไปทักขอซื้อเห็ดเขาเนี่ย บางคนเขาขายนะคะ คือบางคนน่ะเขาสบายใจที่จะขาย แต่วันไม่สบายใจที่จะขายค่ะ วันขอส่งให้ชิมเพียงแต่ว่า จะได้แค่ชิม แล้วก็ จะได้เมื่อถึงคิว เหมือนที่วันบอกว่าตอนเนี้ย 400 คิว ปีแรกที่วันเริ่มส่งเห็ดก็คือปีที่แล้ว มีคนอยู่ในคิว100กว่าคน ทุกคนนึกภาพตามนะ100กว่าคน ปีนี้วันส่งได้แค่ 40 คนโดยประมาณ 40 คน 40 ลิตร วันใช้เห็ดมากกว่า 10 กิโลนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นมันมากมันเต็มที่ละ แล้วปีนี้คือวันย้ายอพาร์ตเมนต์ด้วย คือวันไม่ได้มีเวลาเก็บเห็ดมากเหมือนทุกปี แต่ปีหน้ามันจะมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญคือน้องมาดามฮอทดอกบอกว่าจะช่วยวันตาก แต่น้องเขาเนี่ยก็เก็บเห็ดขาย ทุกคนเข้าใจเราไหมคะ เราเนี่ยขออนุญาตทวงนิดนึงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจ น้องเปิ้ลมาดามฮอทดอกเก็บเห็ดขายเป็นอาชีพมากกว่าวัน เพราะว่าวันเนี่ยมีงานประจำ แต่น้องเปิ้ลไม่ได้ทำงานนะคะ น้องเปิ้ล ขายไส้กรอกในตลาดนัด ขายอะไรก็ได้ที่น้องทำได้ในตลาดนัดที่ประเทศสวีเดน แล้วก็ถึงหน้าเก็บเห็ดเก็บบลูเบอรี่ผลไม้ป่า น้องก็จะเก็บเห็ดเก็บบลูเบอรี่ไปขายที่ตลาด แต่น้องบอกว่าน้องจะช่วยให้เต็มที่เลยปีหน้านะคะ เนี่ยก็คือเป็นข่าวดีสำหรับพี่ๆที่อยู่ในคิวว่าปีหน้ามันจะดีขึ้นค่ะทุกคน แล้วเนี่ยน้องอุ้มชนบทเซอร์เบียบอกว่าเดี๋ยวจะมาช่วยเก็บตากทุกคนเนี่ยเป็นพยานนะคะ น้องอุ้ม ชนบทเซอร์เบียบอกว่าเดี๋ยวหนูจะไปช่วยเก็บตากนะคะ <laughs> ทีนี้รอนะน้องอุ้มว่าน้องอุ้มจะมาเมื่อไหร่ คือปีหน้ามันจะดีขึ้นทุกคน อย่าใจร้อน คือขอให้รอเท่านั้นเอง ขอให้รอ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ วันนี้วันไปทำงานมา รอบที่แล้วนะคะ เล่าให้ฟังนะ วันไปทำงาน 11 วัน เพิ่งได้หยุดวันเดียว หยุดวันเดียวตอนนั้นวันทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่วันไม่ได้ไปส่งเห็ด คือตอนนี้หิมะตกหนักมาก เดี๋ยววันขอดูข้างนอกก่อน วันนี้ไม่ตกนะคะ ตอนนี้ยังไม่ตกค่ะ แล้วก็ไปทำงานอีก 2 วัน ก็เท่ากับ 11 12 13 14 วันนี้วันที่ 15 เพิ่งได้หยุดจ้าพี่น้อง พอเพิ่งได้หยุดเนี่ย วันก็เลย อ๋อ คราวที่แล้วคือถุงซิปมันหมดค่ะทุกคน ถุงที่มันใส่เห็ดอะมันหมด แล้ววันนี้นะคะ วันแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มี 3 กล่อง ได้ประมาณอีก 10 10 20 20 กว่าแพ็คนะ เดี๋ยววันจะ คือใครถึงคิวนะคะ ตอนนี้ปัญหาก็คือคนที่จองเห็ดมา <coughs> พอถึงคิวแล้ววันไปดูชื่อและที่อยู่ปรากฏว่าคุณไม่ได้ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ วันข้ามเลยนะคะ คิวนั้นวันข้ามเลยนะคะ ใครที่มาฟังวันตอนนี้ก็คือ